พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ วันล่วงหน้า ระหว่าง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยา TMD-WRFDA เฉดสีแสดงถึงปริมาณฝน สีเขียวหมายถึงฝนเล็กน้อย สีแดงหมายถึงฝนหนัก ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง โดยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือ และภาคใต้ตอนบนตามลำดับ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง จะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามันตอนบน ขอให้เกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตก และระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้ในบางพื้นที่ ส่วนวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอก แต่กำลังไม่แรง ช่วงแรกๆยังมีฝน อากาศบริเวณทางตอนบนเย็นลงเล็กน้อย ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศ